โอ้ยมันจะไหม้ปะเนี่ย โอ้ยไม่ ทำไมไม่อ่ะ ไม่อ่ะ ไม่ดำปีเลยอ่ะ โอ้ แม่เจ้า ทาดา สวัสดีค่ะ แมวสวัสดีค่ะ โอเค มาค่ะวันนี้เราอยู่กับน้อง Sandbox Smart นะคะน้องคือใคร น้องก็คือเครื่องคั่วสารกาแฟค่ะ เราได้มาจากโรงคั่วสันติค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เอาเครื่องนี้มาให้ได้ลองกันนะคะเดี๋ยว เราไปดูกันว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ก็คือตอนแรกที่รับน้องมานะคะพี่เขาก็ทำให้ดูแต่ว่ายังไม่ได้ทำเองนะก็เป็นเหมือนครูที่สอนสาธิตให้ดูแต่ว่าเดี๋ยววันนี้อยากจะมาคั่วด้วยตัวหยกเอง มันจะได้ไหมก็ไม่รู้อาจจะงง สำหรับ ใครใหม่ๆคนใหม่ๆเหมือนหยก <laughs> คนนี้เห็นไหมว่ามันน้องยังเขียวๆอยู่ ค่ะคนนี้เขาเรียกว่าสารกาแฟ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายแหล่งปลูกแล้วก็หลากหลาย process กว่าที่จะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็มีทั้ง honey process wash process dry มากมายตอนนี้ซึ่งปัจจุบันมันก็มี process ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะเนาะซึ่ง หยกก็ต้องศึกษาไปเช่นเดียวกับทุกๆคนหลายๆคนที่กำลังศึกษากันอยู่ส่วนตัวนี้หลังจากที่เราเข้าเครื่อง พี่คนนี้แล้วอันนี้ไม่ใช่หยกทำนะหยกก็เอาเมล็ดมาให้ดูเฉยๆว่าหลังจากที่คั่วแล้วพร้อมที่จะมาบดแล้วก็เพื่อชงไม่ว่าจะดริปไม่ว่าจะเอสเปรสโซ่อะไรก็แล้วแต่มันจะต้องผ่านการบดซึ่งสีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาลซึ่ง ที่เห็นกันมันก็จะมี light medium medium dark ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบความเข้มของแต่ละคนแต่ว่าเจ้า Smart Sandbox ตัวเนี้ย มันไว้สำหรับ home use มันคั่วต่อครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ100 กรัมถูกละประมาณ100กรัมนะคะก็ใช้คือเคยเข้าใจว่าการคั่วกาแฟครั้งหนึ่งมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงจนกระทั่งวันนี้ที่เริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้วิธีการคั่วก็รู้ว่ามันใช้เวลาแค่ประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราไม่คั่วเอง ก็เพราะว่ายังไม่เก่งยังไม่เป็นไง แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าพี่คนเนี้ยเขาจะฉลาดมากแค่ไหน เพราะว่าเขาบอกว่าเขา smart ก็ไม่รู้ smart จริงหรือเปล่า ก่อนอื่น เราจะต้องมีสารกาแฟ แล้วก็มีแอปพลิเคชันชื่อว่า Sandbox ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวเราไป บอกวิธีการตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง ไปพร้อมๆกันนะ เพราะหยกก็ครั้งแรกเหมือนกัน ไปดูเลยจ้า เดี๋ยวเราลองโหลดแอปเขาก่อนนะแอปไปที่ App Store นะคะ จากนั้นค่ะ เราเข้าไปหา Sandbox อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ใส่คำว่า smart หน่อย อ่ะ เจอแล้วนี่เคยโหลดมาแล้ว เสร็จ Open เลยจ้า มาค่ะ เข้ามา Would you like to use Bluetooth เราต้องกดโอเค เพราะว่ามันจะได้ลิงก์กับเครื่องเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เอาเราไปก็ได้ค่ะ จากนั้นเราหยกเคยสมัครไว้แล้ว ใครไม่เคยสมัครก็สมัครได้แล้วก็เข้าไป ใส่ password ลิงก์กับอีเมลอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย ข้ามไปข้ามไป ก็กรอกไปให้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ SA เข้ามาแล้วถูกแล้ว นะคะ จากนั้นเรา pairing ก่อน หลังจากที่เราล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มันอาจจะให้ verify ในอีเมล เราก็ไป verify ในอีเมล จากนั้นเราก็ pairing ค่ะ search device เลยอ๋ออย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเสียบปลั๊กพี่เขาก่อนนะคะแล้วพี่เขาก็ขึ้นมา จากนั้นเรากดเครื่องนี้ connected อันนี้มัน connected เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยว่า มือถือเราหรือว่าเจ้าอุปกรณ์สื่อสารของเรา มันลิงก์กับเจ้าเครื่องนี้แล้วไปต่อ จากนั้นทำยังไงล่ะ Profile Database พอเข้ามาตรง Profile Database นะคะ เราก็กดไปมีหมดเลย Official Profile เขาก็จะมีให้เลือก 100 กรัมนะ เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เขารับได้ที่ 100 กรัม มันก็ 100 กรัม Light Medium Dark อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเราไม่เอาอันนี้ล่ะ มันจะเป็นอะไร Advanced ดึงดึงอุ้ย เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น เป็น เมล็ดต่างๆนะคะ อย่างเช่นบราซิล Natural Dark โคลัมเบีย คอสตาริกา โอเคนะมันก็จะเป็นแบบหลายๆ หลายๆ ชนิดนะคะ แล้วถ้าเป็น Contest ล่ะ มันมี competition มาด้วยนะคะ ซึ่ง ขอ basic ไป Official ส่วนตัวชอบแบบไหน ชอบ light เพราะฉะนั้นตอนนี้ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มา เนาะพอขึ้นหน้านี้มาปุ๊บ เราจะต้อง preheat เขาก่อน เราก็กด pre-roast preheat เลย โอเค ใช้เวลานานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก่อนที่เราจะ preheat เขา เราจะหยิบเจ้า ตัวเนี้ยค่ะ ข้างในเนาะมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่เมล็ดตรงฝั่งนี้ ใส่เจ้าตัวสารลงไปในนี้เพื่อที่มันจะไปหมุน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 ในการไปคั่วในนั้นเนาะเราเอาออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอ preheat แล้วตัวอันเนี้ยมันจะร้อนมาก เดี๋ยวเราไปสำรวจอุโมงค์กันนะคะ ไปค่ะ ประตูเปิดแอดข้างในของเรา เจ้าตัว อันเนี้ยค่ะสามหลอดสามแท่งเนี้ย มันจะเป็นเจ้าแท่นความร้อน ที่ ให้คอยให้ความร้อนกับ สารให้มันเพื่อให้มันคั่วให้สุกเนาะส่วนอันนี้หยกไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแกนเกี่ยวอะค่ะ ที่คอยหมุน หมุนไอ้เจ้าตัว เนี้ย ตัวสารของเราอะค่ะ กระบอกสารของเราให้กลมๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอะนะ โอเค ระหว่างเดี๋ยวโยจะปิดเขาเพื่อ preheat ก่อน จากนั้นเรากลับมาที่ หน้าจอของเราค่ะอ๋อไอ้แท่งเนี้ย คือ drum <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้ใส่อันเนี้ยค่ะลงในเครื่อง เพราะฉะนั้นเราโอเค เขาก็เริ่ม preheat แล้ว ระหว่างนี้โยกจะไปเตรียมสาร เดี๋ยวมา เดี๋ยวเตรียมสารที่ 100 กรัมอย่างที่เขาแนะนำนะคะ นี่นะคะหน้าตาสารของเรา สารตัวนี้นะคะพินันทนาการมาจากแอดมินหางปลาจากเพจ Manual Espresso อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ นะคะ เป็นตัว Robusta Process Wash ค่ะ มา เดี๋ยวเราเอาพี่เขาใส่ตัว drum เพื่อรอ preheat เสร็จ เดี๋ยวเราต้องใส่ถุงมือด้วย อ่ะ หลายสิ่ง เหมือนที่พี่เขาบอกจริงๆ เราเปิดเขามาเหมือนไอ้นี่เลยอะของเล่นอะที่เราเข้าไปนั่งข้างในแล้วมันก็หมุนอะ น้องเขาเข้าไปแล้ว ปิด ทีนี้เราต้องใส่อาจจะต้องใส่ถุงมือเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวยกสูงๆเพื่อให้เห็นภาพรวมของมัน ทำอยู่ไกลๆอย่างนี้นะคะ อุ้ย พี่เขา preheat เสร็จแล้วนะคะ ใส่ถุงมือก็ใส่ทางนี้นะคะ ไม่ใช่เอาอันนี้เข้าข้างใน มันก็จะไม่กันความร้อน ถุงมือก็อย่างแค่อ่ะ งองออ่ะมัวแต่เล่น รอนานมาก เดี๋ยวคอยดู เขาขึ้นมาว่าอะไรเนี่ย preheat เขาขึ้นมาว่า preheat complete แล้ว อ่ะเขาบอกว่า preheat complete แล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า put the drum with the green bean coffee into the roaster แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้กดว่า complete this action อาจจะต้องเร็วหน่อย เพราะว่าพอ preheat เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเครื่องมันจะ cool down ซะก่อน โอ้ย โอ้ย come on come on man เอาซวยละ หน้านั้นหายไปไหนละอ่ะ โว้ยยังเนี่ย โอ้ย มันหายไปแล้วจริงเหรอ อ่ะ มา หลังจากที่เมื่อกี้มันหลุดเนาะ ทีนี้เราก็ต้องรีบใส่พี่เขาหน่อย มันจะมีตัวเกี่ยวข้างใน ตรงนี้นะคะ นี่นะ ให้มันลงล็อก เข้าไปค่ะ เข้าไปค่ะ นี่ เอ้ย หรือตัวนี้เป็นตัวที่เขาใช้หมุนกันอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาพี่เขา ค่ะ หลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากที่เอาพี่เขาเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ complete this action จากนั้นก็กด start เมื่อกี้เขาก็บอกด้วยนะว่าให้ตัว ไอตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวเกี่ยวตะขอข้างล่างอะค่ะ ให้มันลงล็อก เราก็ลงแล้ว ทีนี้เราก็ ไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่าปะ นะคะ น้องเขาก็กำลังหมุน อุ้ย นี่เห็นไหมว่ามันจะมีตัวเกี่ยวตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้มันลงล็อกแค่นั้นเอง แล้วเขาก็หมุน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  หมุนไปคั่วไป ตอนนี้เริ่มมีกลิ่น คั่วแหละ แล้วก็มาดูที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเราอะไรบ้างล่ะเนี่ย โอ้ยมันพี่เขาก็บอกแล้วนะคะว่า ROR คืออะไรอะไรอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็จะมีปุ่ม first crack ขึ้นมา first crack คืออะไร first crack ก็คือเวลาที่เราได้ยินเสียงมันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นั่นแหละ เราก็กดปุ่ม first crack ความจริงมันมีตัว manual mode ด้วยนะ กดได้ปะถ้ากดแล้วมันจะเป็นอะไรปะ ไม่เอาอะเราไม่ยุ่งดีกว่า เราอยากให้เขา smart ต่อไป เราก็จะไม่ยุ่งกับเขานะครับ อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรา ก็เฝ้าดูเขาไป กันเถอะ ตอนนี้นะคะเราก็คั่วมาได้เวลาที่ประมาณ 1 m 43 second นะคะ1 minute กับ 45 second อุณหภูมิข้างในหรือว่าแกนนั้นมันจะเป็นที่จับเซ็นเซอร์ด้วยก็ไม่รู้ว่าเขาก็บอกเรานะว่าไอตัว อุณหภูมิข้างในอ่ะตอนเนี้ย มันเป็นอุณหภูมิเมล็ดอยู่ที่ประมาณกี่องศา อุ้ยสูงมากเลยนะประมาณ120กว่าองศา นะคะ ก็มีหมดเลยว่ามีพัดลม แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆเสร็จเราจะเปิดเจ้าตัวพัดลมเนี้ยรอ แต่ว่าตอนเนี้ยเรารอ first crack ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดู รอเขาหมุนไปก่อน อ่ะกลับมากับหยก ระหว่างที่เรารอเจ้า first crack นะคะ หยกก็จะบอกว่าใครที่สนใจเจ้าเครื่อง Sandbox Smart เนี่ยก็ ลองสอบถามหยกเข้ามาดูก็ได้ อาจจะไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่อันไหนที่หยกรู้หยกก็จะตอบถ้าไม่รู้เดี๋ยวหยกจะไปถามพี่ๆเขาให้ แล้วก็ใครสนใจอยากได้เจ้าเครื่องนี้ก็ บอกหยกก็ได้ เดี๋ยวหยกให้เซลล์ติดต่อไป ก็ เหมือนจะมีแถมพวก สารพวกอะไรอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ลองดูนะคะ นะจ๊ะ หรือว่า มาเยี่ยมหยกก็ได้ที่ร้านหยกนะคะ ชื่อ Per Cup Slow Bar and Home Roaster เพราะว่ามีเจ้า Sandbox Smart นี่อยู่ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวๆลำลูกกามาเล่นกันขอเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้โดนเรียกตัวไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วค่ะ ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดทุกวันนี่แหละ แต่ว่าปรากฏว่าเขาเรียกตัวไปทำงานไง ก็มาทำงานแล้วเสาร์อาทิตย์เราค่อยมาเจอกัน อยู่แถวๆลำลูกกาหมู่บ้านการ์เด้นวิลล่า5ลำลูกกาคลอง3ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เข้ามาได้จอดรถหน้าบ้านได้ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาลองคั่วเล่น Sandbox อะไรเงี้ยทักมาก่อนเผื่อบางทีของไม่อยู่เครื่องไม่อยู่หรือว่าคนไม่อยู่ นะคะ ทักมา ค่ะ เราไปฟังพี่เขาต่อกันดีกว่าจ้ะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะคะ อ้าวพี่เขาบอกมาแล้วว่ามันคืออะไรอะแต่จำไม่ได้อะ ถ้าคั่วคราวหน้าหยกค่อยหาความรู้ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงได้ไหมอะ ตอนนี้คือกลิ่นเริ่มเขียวอะ <laughs> ทำไมรู้สึกกลิ่นเขียวอะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนยังอะไหนอะซูมได้ปะ โอ๊ยมึนรู้สึกเหมือนเข้าไปปั่นอยู่ด้วย ตอนนี้กราฟเป็นอย่างนี้ ถามว่าแปลออกไหมแปลไม่ออก แปลไม่ออกเลยจริงๆ รู้แค่ว่า8 นาทีแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงแครกอะ ทำไมมันนานจังอะ เสียงมันจะป๊อปแป๊ะหรือว่ามันเป็นเสียงที่ฉันไม่ได้ยิน อ๋อไม่รู้ เราดูไป เฮ้ย เหมือนจะเปาะแล้วอะ โอ้ยมันจะไหม้ปะเนี่ย มันดับแล้ว ทำไง ทำไง เปิดเครื่องคูก่อน เปิดเครื่องคูก่อน โอ้ยร้อนมาก โอ้ยไม่ ไม่ดำปีเลยอ่ะ Oh no อ๋อ แม่เจ้า อันนี้นะคะก็เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือคั่วอ่อนนะคะ โอ้ยจะเป็นลม ดีนะพี่เขาไม่ไหม น้ำขนาดนี้ อันบอกฉันทีว่าอันนี้คือ light roast แม่ง ดูสีดิ โอ้ยพังพังพังฉันว่าฉันต้องมัวแต่เมาส์จนฉันไม่ได้กดไอตัว first crack อะ เอาใหม่ได้ปะ จะเป็นลมคราวนี้จะตั้งใจฟังกว่าเดิมขออีกทีนะ จะร้องไห้ ฉันคงมัวแต่เมาส์อ่ะเอาใหม่ อีกทีทำเหมือนเดิม Second round
แล้วอย่างนี้ ยังไงดีเราต่อไปนะ
เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีออเดอร์มา อ่ะ มาดูกันดีกว่าหลังจากที่ครั้งที่2นะคะ เหมือนฉันกดเร็วไปแน่เลยเพราะฉันกลัวมันไหม้อีกอ่ะ เฮ้ย สุกปะเนี่ย มันสุกปะวะ ไม่ทราบจริงๆ โอ้ยร้อนมาก ใส่ถุง กันนะจีเพื่อความปลอดภัย สีเขาก็ยังเข้มอยู่อ่ะ ทำไมมันไม่ได้ยินเสียง first crack เลยวะ หูเพี้ยนหรืออะไร แต่ว่าดูดีกว่าเดิม โอเคเราก็จะเปิดเขา cool down ไปเรื่อย
ก็ fail ทั้ง 3 รอบนะคะ รอบแรกเข้มไป รอบ 2 อ่อนไป แล้วก็รอบ 3 ก็ยังเข้มไปอยู่ แล้วเราก็ปรึกษากับพี่บอลได้ความว่าโรบัสต้าไม่มีเสียง crack จ้า เราก็รอฟังตั้งนานนะคะ
มันน่าจะปุแล้วนะ กดแล้วนะเอากดไปแล้วอ่ะ ตื่นเต้นจัง